ก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับเจ้า connaechannel คือผมจะลงทุกๆวัน พฤหัสกับวัน เสาร์นะครับ แต่บางวันคือแบบ อาจจะมีแบบวันพิเศษก็ได้คือลงคลิปวันวันนั้นเช่น พรุ่งนี้ผมจะเข้าบ้านผีสิงแล้วผมก็จะถ่ายให้พวกคุณดูก็ได้นะ อุ้ยนี่มือลั่นนะครับ แบบที่ผมจะเล่นวันนี้นั่นก็คือ น่าจะรู้นะ คล้ายๆแบบเพมบี้อ่ะ ผมจะลองปรับกราฟิกสูงดู อันนี้ผมแค่ปรับครึ่งนึงนั่นแหละ เพื่อให้แบบภาพมันสวยนิดหน่อย ผมชอบเลยสวยๆอยู่ เสร็จสาวเลยเนี่ย เล่นนานแล้วนะทุกคน แต่คือดูดาบผมดิ ดูคาตานะดิ นี่ครับทุกคนโหปรับจุดยังแหลกเลยทุกคน ว่าตรงนี้ดีคือครึ่งหนึ่ง ประมาณสี่เนี่ยพอดีพอดี มันคืออะไรก็ โอ้โห คำ คำหยาบคาย ช่วยด้วย โอ้โอ้โอ้ นี่ไงผมมีวิธีคือ นี่มาสตันก่อนสตันคือแปลว่ามึนงงนะครับทุกคนเผื่อใครยังไม่รู้ ผมว่าแล้ว จะโดดอีกรอบนึงผมซุย อย่า เนี่ย นี่คือข้อเสียของดาบคือมันจะไม่สตันแต่ฟันโคตรรัวเลย มาได้เวลา อืมนี่มันเคลียร์พื้นที่ มีความสุขต้องชนะ เอ๊ะ มันก็ไม่เชิงบั๊กหรอกนะทุกคน นะผม spoil เลยอะพรุ่งนี้ผมลงคลิป ผม spoil เลย ผมเคยบอกคุณแล้ว ไม่ ยังไม่ stun เลย เนี่ย โอ้บาย โอเค จะกดกลับ ผมหัวร้อนแบบนี้แหละ ไม่เคยมีใครช่วยผมเลย เชื่อดิ มีน้อยมากที่ช่วยผมอะ ไม่ใช่ตาที่ผมได้คนเดียวใช่ปะ เลเซอร์นอกรอบ เลเซอร์ อืม ตึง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  Very good. ฉันเป็นปืนเลเซอร์หรือเรียกว่าปืนช็อตไฟฟ้า จงเจริญ โอ้ ผมรู้ผมรู้ โอ้ my god นี่ไง แล้วก็มีวิธีขึ้นด้วยนะ ดมวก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  ฮินี่ฮินี่ ขนาดนี้ แผนที่นี้ทำด้วย ผมว่าผมปรับให้เป็นต่ำดีกว่าโอ้โหโคตรแหลกเลย ให้จิบ โอ้ย เทพ ซี อี โอ ป๊อปได้ว่า ไอพีนู อู้ขวาน แบบได้ดีกว่า ผมเคยโดนพี่ ไม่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 อันนี้ผมว่าใครๆได้จะเคยโดน คือโดนลูกที่แกล้ง แต่ใครๆก็เคยโดน แต่บางคน แป๊บนึง เพื่อนเพื่อน ตกเลยเหี้ยกูตกนะ เกลียดมัน ดูมันทำดิ ยังไง The walking with the work hey very shopping เสียกับปืน คนนั้นนะ ว่าสุดมันตัวสกาย ดูมันสิครับผม ดีดีไม่ใช่ ไปบนภูเขา เกลียดมากเลยไปบนภูเขา แต่ทุกคนโคตรแสลง เดิน พูดถึงนั่นก็มา พูดดิคน หวาน แล้วก่อนนะ ออกไป พี่เอ๊ะ รอด้วย เกือบ อุ้ยอุ้ย ได้ ได้ผมจะล้างแค้นมัน ทุกคนนะครับผมจะไปล้างแค้นพวก พวกมัน ที่ ผมอยู่ตกไอ้ อ่า จริงนะทุกคนผมเป็นโรคซึม นั่นแหละเด็กบุคคลไม่เคยเชื่อผมเลย ฉันจะฆ่าพวกแก พวกแกไม่ช่วยฉัน โอ้ย เฮ้ยวะ เย้ เขาชื่อจอน เดี๋ยวผมไม่บอกเพื่อนดีกว่าว่าเขาได้ออกคลิป เย่จอน ได้ด่ามาแล้ว โอเค โทษทีนะเพื่อน จะเป็น บุ๊บบ่าวผู้ชาย เสพติดลิขสิทธิ์ผมไปแล้วเสพติดลิ
It's raining tacos.
เสพติดลิขสิทธิ์ไปแล้ว เราเปิดเงินไว้งั้น ผม ผมฆ่าตัวตุยผมฆ่าตัวขีดไปหาเพื่อนดีกว่า เฮ้ย ตายแล้วเหรอ โอ้โหผมบั๊กทุกคนผมบั๊ก ต้องออกแล้วเข้าใหม่ตาม นี่ บั๊กทุกคนผมบั๊ก ใช่ทุกคน คลิปนี้ประมาณสามสิบนาที หนึ่งนาทีโอเค จอน ทุกคนครับตัดไปเลยนะครับ ผมเสียวติดลิขสิทธิ์ จอนช่วยกันด้วยจอน จอสัน ขอโทษนะจอสัน จ้า ไม่ทุกคน ไปทุกคนครับโลกได้นะครับ เขาปิดเพลงแล้วเย้ โอเคจอนยังไม่ออก เพราะจอนเป็นคนออก ออก เพราะ เย้ โอ้ ช่างมัน
It's raining tacos from out of the sky.
ไม่ใช่จอนด้วย
Tacos. No need to ask why.
ไปบนภูเขา
Just open your mouth and close your eyes.
ตัว
It's raining tacos. Tacos. Out in the street. Tacos. All you can eat. Lettuce and shells. Cheese and meat.
ผมว่าฆ่าตัวตายไปเลย
Tacos. Yum, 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 yum. It's like a
ผมขอโทษครับที่ผมพูดว่าตออายอผมรีบ ตึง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  ไม่ขอโทษที่ทำให้ สามสิบปี จอน เดี๋ยวฝั่งนี้ด้วย หนุกข้าลงไป โอ้โหภาษาเกาหลี พิมพ์อะไรของมัน อ่านบ่ออก ผมเป็นคนได้ลูกซอง ว่าใครมาของคนเยอะ เดี๋ยวเอาจริง โอ้ว่าผมไปตามจอนดีกว่าจอนเพื่อนรัก แต่เพื่อนรักจริงเขาก็เป็นไรแผลๆ แหลกผมไปแล้ว จอนจะฉันไปนะ ก่อนอื่น ฉันจะเข้าไปได้
เอาไหม
อะไร เอาไปแช่ในตู้เย็นก่อน
แช่ช่องไหน
สองฟิต หาไม่ละลายอ่ะ
สองอันนะ
เพื่อนเพื่อน เย้ ตาย
ต้องเอาไว้ไหนอยากไปไว้บนลิ้น
เห็นว่าเงินนะ
อืม
เอาคนนี้เอาได้ทำไมอ่ะ ตอนเนี้ย
ใส่เสื้อปะ
ยังก็
ใส่เสื้อไว้หน่อย
บอกเสื้อไว้เออ
นี่นะเอาเลย นี่นะ
อืม
ต้องกินกับเราใส่กับเตี้ยวเลย
โอเค
เนี่ย เจ้า
เดี๋ยวผมชอบ นี่คือว่าผมขอลงไปสามสรวจก่อน เพื่อสรุป แค่คำพูดเพราะคือเพื่อสรุป ขอไปพูดว่าต่อย แต่ไม่ชอบ เออ เสียจูออน ไม่อยากจะกลายเป็นจูออน ฮาเกอ ทุกคนครับ นี่ แปลกๆ ฮ่าฮ่าพวกแกกลายเป็นพวกฉันแล้ว เมาชาย ทาโก ที่จะเสียใจอีกเกินที่เราเอสคอนที่เรา It friend ทาโกงาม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 อยู่เปีย เจ้าซิว ตัว ติ๊ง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  เนาะ เอื้อ
วันนี้มีการบ้านก็
มี
มีทำกี่โมงมี
ทุ่มสี่สิบ
นี่หรือทุกอย่าง ไม่ใช่
มีอังกฤษ กับคณิตอะ แต่พรุ่งนี้คณิตมันอยู่ในคาบเช้า
เอามาก่อน
เอามาตัวแหละ
แล้วแม่แม่สอนกัน
แม่น คลิปนี้ก็จบไปเพียงแค่นี้ครับ บ๊ายบาย